คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าจากกรณีทนายของคุณจูนเพ็ญชุลีเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกับกรณีที่มีข่าวว่าบุคคลที่3เขาเนี่ยเขาแบบว่า มันจะแบบมาจ่ายเงินให้จำนวนเงิน10ล้านบาทหลายคนก็รออยากจะรู้ว่าอีมือที่3จะมาจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าอันเนี้ยผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ถ้าหากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีจะรับเลยซึ่งตอนนี้ค่ะทั้งศาลเองเนี่ยมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆคนก็รอดูว่ามันจะยังไงต่อนะคะต่อมาค่ะทางด้านของทนายชัยพัฒน์เองเนี่ยก็เป็นทนายความของคุณจูนเพ็ญชุลีใช่ไหมคะหรือว่าที่รู้จักกันดีในนามของทนายความทีมเมียหลวงนั่นแหละค่ะเขาก็ออกมาพูดถึงข่าวมือที่3นี่เหมือนกันนะบอกว่าเนี่ยมือที่3เตรียมจะหอบ10ล้านมาให้เมียหลวงเพื่ออยากจะจบเรื่องก็ได้โพสต์ต่ออีกค่ะบอกว่าผมไม่ทราบเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อมาแต่อย่างใดแต่ถ้าจะมาจ่ายก็ยินดีอยู่แล้วนัดมาเลยพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ต้องเป็นวันที่16สิงหาหรอกอะไรแบบนี้นะคะซึ่งหลังจากนั้นค่ะทนายชัยพัฒน์เนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวในประมาณที่แบบว่าโพสต์ข้อความนะแซะคล้ายๆกับแซะใครบางคนเนี่ยแหละบอกประมาณว่าผมก็ ไม่จำเป็นที่ต้องพูดดีๆกับเมียน้อยนะคือผมเนี่ยจำเป็นจะต้องพูดดีๆกับเมียน้อยด้วยหรออย่ามาพูดนะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเขามีเมียอย่ามาพูดเลยดีกว่าคำพูดง่ายๆเนี่ยทำลายครอบครัวคนอื่นมีแต่พวกสวยโรงทานเท่านั้นแหละที่ชอบอ้างแบบนี้ ก่อนหน้านี้ก็คือโพสต์แซ่บมากเลยหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าไอ้ทนายเนี่ยคือมันเป็นยังไงต่อเรื่องนี้บอกเลยค่ะว่าความคืบหน้ามาแล้วล่าสุดเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวค่ะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวมีการระบุข้อความค่ะบอกว่าอีแหน CEO มันร้ายมันมีทนายแล้วนะจ๊ะก่อนหน้านี้ไม่มีทนายไหนรับใช่ไหมคะมันมีทนายแล้วจ้ะตอนนี้ได้ข่าวว่าจะพลิกลิ้นลดราคาจากหลักหมื่นเหลือแค่หลักหมื่นไม่ใช่ลดจากหลักหมื่นคือจาก10ล้านเหลือแค่หลักหมื่นทุเรศนะคะสภาพมีการยุให้ผัวเนี่ยฟ้องหมิ่นพี่หนุ่มด้วยแน่นอนค่ะว่างานนี้ชาวเน็ตหลายคนที่ได้ทราบข่าวค่ะอยากจะเห็นผัวเลยอยากจะเห็นผัวหลวงฟ้องผัวน้อยจังเลยครอบครัวที่เชิดชูอีแหน่เนี่ยจะได้รู้สักที หลักหมื่นไม่น่าจะได้หรอกเพราะว่าฝั่งหลวงเนี่ยเขามีหลักฐานชัดเจน10ล้านอย่างไรก็10ล้านไปให้สุดส่วนจะฟ้องผัวน้อยก็ช่างเขาขอให้มันจ่ายให้หลวง10ล้านเต็มก็พอรวยนักรวยหนาอวดนู่นนั่นนี่อยากจะเอาเงิน10ล้านมาปิดที่มันจบเรื่องมาขอต่อทำไมกล้าโชว์ว่าอวดแบบกินผัวเขาอ่ะแล้วไม่กล้าที่จะจ่ายยุไอ้ผัวฟ้องอีกจะได้เอาเงินมาจ่ายเมียหลวงเขาตอนแรกบอกว่า10ล้านเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้เลยว่างั้นอยู่ๆกลายเป็นว่าเอ้าจาก10ล้านเหลือหลักหมื่นซะอย่างนั้นค่ะแต่ก็ต้องดูนะคะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อจะเหลือแค่หลักหมื่นจริงไหมหรือว่าจะยอมจ่ายเต็มเป็นก้อน10ล้านไปเลยคงจะต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ